ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมบุญยงค์ คนทำข่าว ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอสิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ไปที่คนใจบุญเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกานายสันติภาพ อินทรพัฒน์ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน หรือสว ปีพ.ศ. 2543 2549 ประธานมูลนิธิสันติภาพ ได้เดินทางไปมอบเงินตามวงเงินที่ตั้งไว้กว่า 500,000 บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในยุคโควิด -19 ใน 39 หมู่บ้าน 4 ตำบลของอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน และได้มอบเงินสดจำนวน 19,500 บาท พร้อมข้าวหอมมะลิ 78 ถุง และน้ำดื่ม 390 แก้ว ครบ 39 หมู่บ้านใน 4 ตำบล ของอำเภอบ่อเกลือ
ครับ วันนี้มาเก็บตกที่ตำบล ภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน 14 หมู่บ้าน ภายหลังจากที่ตำบลสุดท้ายของ อำเภอบ่อเกลือ คือตำบลบ่อเกลือเหนือ ขณะนี้เรากำลังเดินทางถึง ตำบลภูคาซึ่งมีอยู่ 14 หมู่บ้าน ท่านครับในข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก็คือว่า เราไม่ทิ้งกันถึงนี้ประมาณ 6:10 น.เราก็จะทำหน้าที่กันต่อไปเพื่อที่จะมอบเงิน คนละ500 บาท น้ำดื่มและก็ข้าวหอมมะลิให้กับ ชาวบ้านที่เดือดร้อนที่สุดที่อบต.และก็ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านคัดเลือกมาท่านครับนั่นคือสิ่งที่ เราต้องทำ นะครับ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
น่าครับนี่ดูบรรยากาศสวยเหมือนกัน
ต่อจากนั้นเวลา 17:30 น.ได้เดินทางไปที่ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน มุ่งหน้าสู่ตำบลภูคาอำเภอปัวนะครับ 14 หมู่บ้านและได้มอบเงินจำนวน 7,000 บาท พร้อมข้าวหอมมะลิ 19 ถุง และน้ำดื่ม 80 แก้ว ครบทุกหมู่บ้านในอำเภอปัวจังหวัดน่าน เสร็จสิ้นภารกิจเมื่อเวลา 19 นาฬิกา รอยยิ้มของผู้รับเป็นความสุขของผู้ให้ นายสันติภาพ อินทรพัฒน์กล่าว เป็นที่น่ายินดีว่า ครับมีคนใจบุญนะครับในจังหวัดน่านหลากหลายรวมถึงนายสันติภาพเองซึ่งท่านก็ได้เดินทางไปทั้ง 15 อำเภอ ก็ยังเหลืออำเภอเดียวนะครับคืออำเภอเมือง รวมแล้วมอบไปแล้ว 14 อำเภอ ที่ทุนตั้งต้นไว้ 500,000 บาท เพื่อจะมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ ประสบภัยโควิด -19 ก็ผู้อ่านก็ต้องขอชื่นชมนะครับในความมีน้ำใจของท่าน นะครับทั้งหลายหน่วยงานนะครับที่เอ่ยชื่อหรือไม่ได้เอ่ยชื่อมาก็ดี ที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย สละเงินส่วนตัวแล้วก็สละแรงกายแรงใจ สละความสุขส่วนตัว นะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนถึงที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้ชมที่เคารพทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ